จุกนี่
บุ้ย
เพื่อนนี่
ยำตึบตึบมาแล้วบ่อาจารย์ขึ้นนี่
ยำจุบจุบมาแล้วแต่ว่ายำดีใจได้บาดนี่
ครับ
โอ้ได้กินแล้ว
ได้กินแล้วโอ้ยดีใจคัก
เพิ่นว่าเพิ่นได้กินแล้วบ่อาจารย์
ได้กินแล้วแต่ว่าเพิ่นนัดมื้อให้เลี้ยงเพิ่นบาด
เอา
บาดนี้
วันนี้นัดมือไม่ดิ
บาดนี้สิได้เลี้ยงอีกบ่
เพิ่นว่า มื้อ ตอนนี้ไปฮอด93มื้อถึง94
บาทนี้
หาให้พ่อกินอีกแน่เด้อเราว่าซ้ำนี่ล่ะ
อ๋อ
นี่
ปาด
จุดเด็ดมันอยู่ตรง
เออ
93กับ
นี้
93
94
มื้อ 93กับมื้อ
94
อยากฟังคำนี้ละบาทเนี่ย
94 หาให้พ่อกิน
ตรงกัน
เออ
เด้อ
กับยุทธานภูเวศ
แมน เอ้า
93
บ้านนี้
ตรงกัน
เนี่ยมันถือเลขตัวนี้ นี่เลขสร้างของมันถือ70
หรือว่านี่บ่ครับ
มือว่านนี่ไปสร้างเลข
ไป
10,070นั่นน่ะ มันถือเท่าไหร่แต่ว่าบาทนี่มื้อเช้านี่ไปสร้างของบัดนี้
ได้ตัวไหนอาจารย์เมื่อนี้
มื้อเช้านี่ไปสร้างของอีกลงท้าย872เนี่ย
เนี่ย
ลงมาน้ำภูเวศนี่คือเรา
872
นั่น
ลงมาหาภูเวศนี่คือเรา
ลงไทย 872 นะครับพี่น้อง
หรือว่านี่ได้70บ่ครับอาจารย์
ว่าในได้เรื่อง4 0 70ว่าในสองแนวเลย โอ้ยยังว่าในเขาคักเขาเนี่ย
770แม่นบ่ปู่ แม่นบ่อาจารย์
ปูรู้บ่เป็นหยังมันคือเข้าหมู่บ้าน
ว่านได้ 770
นะ
ข้าน้อยบ่ซื้อ
<laughs> แล้วมานี่บ่ซื้อ
แม่น
ว่า
บ่มีผู้ซื้อ
ไปซื้อเลขไฟใหม่
ไปซื้อเรียกไฟใหม่
ไฟก็ซื้อนะนะก็โทรไปซื้อว่า
โอ้ อันสองมื้อที่มันบ่เข้าปูข้าน้อยซื้อ
ห่วย หลง
อีหลี อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด
มันออกใบสร้างของนี่ล่ะ
ลงไทยตัวใดก็อาจารย์เมื่อนี้
ลงท้ายมันก็มาของก็เลยผู้เวทอีกแม่
สวัสดีสวัสดี
ครับครับ
ปูมื้อนี้
92 คือเรา
มื้อนี้จุดไปค่ะปู
บ่ว่าในจุดเมื่อในจุดได้ขอผู้เวท
เมื่อนี้ลงไทย
มึงขึ้นนี่ล่ะเพิ่นย่างมาหาเมื่อคืนนี่
ค่ะ
แต่ว่าอันผู้มาข้าน้อยกับจานน้อยผู้มักใหญ่กับจานใหญ่
1892 ลงไทย 892 ครับเมื่อนี้
ได้ล่ะ
ซั่นนะ
ค่ะ
นั่น
อันนี้ว่าได้ห้ามสถานการณ์การเรียนและการซื้อการนั่นเลยแต่ว่ามาเฮ็ดบุญนำกัน
892ครับเมื่อนี้ เมื่อนี้ลงไทย892เมื่อวาน
ครับ
ใน 2 บาท
นี้
ลงท้ายด้วย 70
ไม่ใช่เมื่อคืนนี่
20,000
770เมื่อวานนี้
แม่เฒ่านอนหลังๆซุผู้เฒ่านอนหลังๆมันถือบ่เด้อ
16งวด16มื้อ ถ้าอาจารย์ได้5 น้อยอยู่นี่
พลาดมือเดียว
พลาดมือเดียว
ผู้อื่นมาถือกอาจารย์ก็ถือกผู้เดียว
พลาด อันนี้เขาจะบ่ได้บอกใส่ YouTube เนาะเขาต้องไปบอกความลับเขาจะต้องไปบอกปิด
ครับ
YouTube เพราะน่าจะว่าสิบอกสู่ฟัง
ครับ
ค่ะค่ะแม่น
จ้ะ
นะ
ค่ะแม่นค่ะ
มีคนทางไกลโทรมาบอก
อ๋อ
อืม
มันมีหน้าเขาบอกอยู่
เมื่อซื้อ 73ติ เมื่อซื้อ73บ้านสิบ่ถูกแล้วติ
แม่น
มีทางมี FC ถึงผู้ใดก็มาบอกว่าให้ซื้อ72นำแน่น่ะ
อ๋อคุณ
โอ้นั่นเจ้าของอูมานั่นหง
เจ้ามือ
ครับ
เขาเจ้าถือน้ำสองมือเขาเจ้าของมาถวาย
จ้ะ
เอาน้ำเอาเนื้อเอาน้ำเอาสมมาถวาย เขาก็เพิ่นเลยว่าพระอาจารย์คือซื้อแต่เกต2กับเกต3แท้โอ้ยคือซื้อแต่เกต3กับเกต4บอกคือใจของ
73 74
73 74
ก็ซื้อเกต2มันได้เป็นหนังมันที่เป็นสไตล์เดียวมื้อนี่
ครับ
แล้วฟาดเกต2นั่นเพิ่นใส่จังๆนั่นนี่ว้ายออกเกต 2
16 หรือ18ก็มื้อนั้น
18
ได้ผู้เดียวดิปู
18 เอาพี่น้อยมื้อ
มือขึ้นได้ 20
นั้นได้ 18 มื้อคืนได้
คือได้
โอ้
20 เอาแฮงจังว่าเนี่ย
20
มันสิเปลี่ยนว่าเนี่ย39เอ้ย9 93 94 เขาสิถิ่ม29ไปบ่ได้หรือบาดนี่เพราะมันอยู่ในใบสั่งของมันที่เปลี่ยนซ้ำร้อย
เอา 892เนาะมื้อนี้เนาะ
เพราะจำได้บ่มื้อนั้นมันมี20นำหมู่เด้
ครับ
ปู
แม่นบ่เพิ่นว่าเพิ่น
แม่นแม่น
จะกินเหล้าขวดใหญ่เครื่องขวดน่ะนะ
เครื่องหนึ่งนั่น
มันก็มาออกเมื่อวานนี่
20เป็นจังได
20 มื้อนั้นเลยมื้อนั้น
20
อยู่กันตีกันอยู่จ้อจังซี่แล้วล่ะเพิ่นบอกเขาเนาะ
เลย เว้าอยู่ดิล่ะปูมื้อนั้นขาน้อยเว้าอยู่
เว้าอยู่บ่
เว้าอยู่
เหล้าขาวเครื่องหนึงอย่าว่า 20 เด้อ
เราข่าวครึ่ง
แม่นเหล้าขาวเครื่องขวดจะว่า เพิ่นให้ว่าเครื่องขวดเพิ่นบ่ได้ว่าแตะกินมันบ่มีขวดน้อยเนาะ
เพิ่นบ่ได้ว่า40แบ่งครึ่งติ
แม่น เอาอีหยังนี่
<laughs>
<laughs> แต่ว่าผมว่าโอ้ยกัน
1892
892นี่เป็นมื้อนี้นะครับ
เอาปูมันสิสวยไปเฮานิมนต์ปู
1892 นะครับมื้อนี้
จ้านิมนต์ปูซะก่อน
บ่ได้จุดธูปบ่
ว่าเอานี่ก่อนก็ได้มันสิบ่โดนอาจารย์ไปรับ
จุดแม่ชีก่อนจ้าปู
นี่